สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูผัดกระเพราหมูเต้าหู้ไข่ เป็นเมนูง่ายๆที่ทำทานกันได้ทุกบ้าน แต่บ้านเจ๊ขอใส่เต้าหู้ไข่ลงไปด้วย ได้ความเผ็ดร้อนของเครื่องกระเพราหมู ได้ทั้งความนุ่มๆเด้งๆของเต้าหู้ไข่ เอาล่ะใครพร้อมแล้วไปเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้เราเริ่มลงมือทำตามกันได้เลยค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนแรกตั้งกระทะเทน้ำมันลงไป รอให้น้ำมันเริ่มร้อนค่ะค่อยๆนำเต้าหู้ไข่ลงไปชุบแป้งทอดกรอบแล้วลงไปทอดได้เลย ค่อยๆใส่ลงไปทีละชิ้นค่ะ คอยทอดให้สุกเหลืองน่าทานดี ทอดกลับไปกลับมาให้สุกทั่วกันค่ะ เมื่อทอดจนเต้าหู้ไข่ของเราสุกได้ที่แล้วนำขึ้นมาพักไว้สะเด็ดน้ำมันได้เลย ต่อไปตั้งกระทะเทน้ำมันลงไป ตามด้วยพริกกระเทียมโขลก จากนั้นก็ผัดได้เลยค่ะ ผัดส่วนผสมทั้งหมดนี้ให้ส่งกลิ่นหอมฉุยดี เมื่อกลิ่นหอมดีแล้วก็นี่เลยค่ะ ใส่หมูสับลงไป ใส่ลงไปให้หมดแล้วก็ตามด้วยผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว จากนั้นก็ผัดได้เลยค่ะผัดส่วนผสมทั้งหมดนี้ให้เข้ากันดี ผัดให้หมูสับของเราสุก แค่นี้ก็น่าทานแล้วล่ะค่ะ ปรุงรสเพิ่มอีกนิดด้วยน้ำปลา ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย จากนั้นก็ผัดคลุกเคล้ากระเพราของเราต่ออีกครั้งได้เลยค่ะ กลิ่นตอนนี้คือหอมมาก เอาละเจเพิ่มความหอมตบท้ายด้วยใบกระเพราค่ะ ใส่ลงไปได้เลย เมื่อใส่ไปหมดแล้วผัดต่ออีกครั้ง ผัดให้เข้ากันกลิ่นคือหอมมาก หอมไปทั้งครัวเจแล้วนะคะเนี่ย เมื่อผัดส่วนผสมทั้งหมดจนเข้ากันดีแล้ว ใส่เต้าหู้ไข่ทอดลงไปน่าทานสุดๆ เอาล่ะแค่นี้ก็ผัดต่อได้เลยค่ะ ผัดคลุกเคล้าอีกครั้งให้เข้ากันดี เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วปิดไฟยกลงนำไปเตรียมจัดเสิร์ฟได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูกะเพราหมูเต้าหู้ไข่ เมนูง่ายๆที่ทำทานกันได้ทุกบ้าน ใครที่ชอบทานกระเพราลองใส่เต้าหู้ไข่ลงไปสักหน่อยบอกเลยว่าจะได้เมนูโปรดเพิ่มอีกเมนูหนึ่งเลยล่ะค่ะ ยิ่งมีข้าวสวยร้อนๆด้วยสักจานนี่นะ บอกเลยว่าดีงามมาก อย่าลืมไปทำตามกันให้ได้นะคะ เมนูนี้
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ